เอาละ มาต่อกันเถอะ ถังโยโย่ถึงตาเจ้าแล้ว
โอเค เจ้า
เจ้าสามารถเลือกตี้หลิงหรือต้วนอู่เต๋าและยอมแพ้ การต่อสู้นี้ถือว่าสิ้นสุดลงแล้ว
ได้ สำหรับศึกนี้ ข้าขอเลือกหลินเฟิง
หืม
ยังไงก็ตาม ข้าขอยอมแพ้
ถังโยโย่ยอมแพ้แล้ว เมื่อรวมกับชัยชนะก่อนหน้าเจ็ดครั้ง หลินเฟิงชนะทั้งหมดแปดครั้งแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งของหลินเฟิง การเข้าสู่ห้าอันดับแรกย่อมเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจะต้องคว้าตำแหน่งในห้าอันดับแรกของการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะได้อย่างแน่นอน
ต่อไปก็ต้องมาดูกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างหลินเฟิงกับเสวียซา สำหรับตี้หลิงและต้วนอู่เต๋า น่าจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับหลินเฟิงที่จะเอาชนะพวกเขา เหลือการแข่งขันเพียงสี่รอบเท่านั้น หลังจากรอบนี้จะเหลือเพียงสี่คนสุดท้ายเท่านั้น การประลองสุดท้ายกำลังจะมาถึง ฉิงเหมิงซินยอมแพ้ให้กับหลินเฟิง
ข้ายอมแพ้
จากนั้นหยุนเฟยหยางก็ยอมแพ้ด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยอมให้หลินเฟิงทำสถิติชนะรวดสิบครั้ง
ข้ายอมแพ้
ตอนนี้หลินเฟิงเหลือคู่ต่อสู้เพียงสี่คนเท่านั้น ได้แก่ ตี้หลิง ต้นอู่เต๋า เสวียซา และจุนโมซี่ พวกเขาคือสี่คนที่แข็งแกร่งที่สุด การต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดของการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ความตื่นเต้นที่แท้จริงมาถึงแล้ว
การต่อสู้ระหว่างเสวียซาและจุนโมซี่จะเป็นตัวตัดสินอันดับที่สองและห้า
เสวียซา ศิษย์ที่มีพรสวรรค์ที่สุดของสำนักไหายนะสวรรค์ ศิษย์ส่วนตัวของผู้อาวุโสหยินซา เขามีวิชาปีศาจที่น่าเกรงขาม และเป็นอัจฉริยะที่โด่งดังที่สุดของการแข่งขันครั้งนี้ จุนโมซี่ องค์ชายแห่งอาณาจักรมังกรภูเขา บ่มเพาะพลังปราณแห่งความชอบธรรมของสวรรค์และโลก หนึ่งคนคือคนดี หนึ่งคนคือคนชั่ว แต่ทั้งคู่ต่างก็ทรงพลังมากและรับประกันได้ว่าจะได้อยู่ในห้าอันดับแรกอย่างแน่นอน
ปราณแห่งความชอบธรรม ในทวีปเก้าสวรรค์นี้ ความแข็งแกร่งด้านการต่อสู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่ได้รับความเคารพ มีความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างความดีและความชั่วอยู่ที่ไหน ใครที่แข็งแกร่งกว่าคือความชอบธรรม ผู้อ่อนแอทำได้แค่ถูกเหยียบย่ำ พวกเขาให้ความสนใจกับเจ้า ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรมของเจ้า แต่เป็นเพราะเจ้าทรงพลังต่างหาก เจ้าไม่ผิดหรอก แต่ คนที่ฝึกฝนพลังปราณแห่งความชอบธรรมยังคงเป็นที่ยอมรับ และน่าชื่นชอบมากกว่าคนที่ฝึกฝนวิชามาร เฮ้อ ถ้าข้าชนะเจ้าได้ ใครจะน่าชื่นชอบกว่าก็ไม่สำคัญแล้ว ฮึม มาเลย นี่คือความชอบธรรมหรือ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมชำระล้างความชั่วร้ายได้เลย พลังชั่วร้ายจะถูกชำระล้างด้วยความชอบธรรมเท่านั้น
ไม่ดีแล้ว พลังซากศพนั่นเป็นพิษ ฝ่ามือนี่มันร้ายกาจจริงๆ พลังซากศพนั่นน่ากลัวมาก
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ